สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกๆคนนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเข้าครัวกับปู้นะคะ ช่องที่ชวนทำอาหารบ้านๆง่ายๆสไตล์ของปู้นะคะ วันนี้นะคะจะชวนมาทำอาหารอีสานนะคะ เมนูนี้ชื่อว่าแกงไก่ใส่ฟักนะคะ ไก่นะคะ อันนี้ปู้จะใช้เป็น ตัว สะโพกไก่ลอกหนังออกค่ะ ลอกกระดูกลอกหนังออกนะคะ แล้วก็หั่นเป็นชิ้นพอดีคำแล้วก็จะใส่เครื่องในด้วย จริงๆเครื่องในไก่ หรือว่าเครื่องในสัตว์ทุกประเภทนะไม่ควรกินเนาะแต่ว่าก็นานๆทีนะคะ จัดไปนิดนึงค่ะ และนี้ก็จะเป็นฟักหอมค่ะ ฟักตัวนี้นะคะ เรียกฟักหอมนะคะ ตัวนี้นะคะจะเป็นลักษณะแบบนี้ทำเมนูทุกอย่างได้อร่อยเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นแกงแบบอีสาน แกงกะทินะคะทำแกงเผ็ด นะคะ หรือว่าจะเป็นต้มฟักนะคะ ต้มฟักกินกับข้าวมันไก่ก็อร่อย หรือว่าต้มฟักเป็นเป็ดตุ๋นมะนาวดองก็อร่อยเช่นเดียวกันค่ะ อุ้ยมีแมงวันตัวหนึ่งรบกวน เดี๋ยวตำเครื่องแกงกันก่อนนะคะ เครื่องแกงของปู้จะมีกระเทียมไทยนะคะ มีกระเทียม อันนี้มีกระเทียมจีนหลงมากลีบหนึ่งนะ มีกระเทียมนะคะ มีตะไคร้ พริกแดงนะคะ อ๋อลืมหอมแดงค่ะ เดี๋ยวใส่หอมแดงด้วย เดี๋ยวนำไปตำนะคะ ใส่เกลือลงไปนิดนึงจะทำให้แหลกได้ง่ายขึ้นค่ะ อันนี้ค่ะก็เป็นหน้าตาเครื่องแกงที่ปู้ไปตำมานะคะ เมื่อกี้ใส่หอมแดงเพิ่มไปประมาณ สี่ห้า หัวค่ะ แล้วก็ตำแบบหยาบๆแบบนี้ก็พอนะคะ ไม่ต้องละเอียดมากนะคะ ทีนี้ตัว ฟักนะคะ ฟักหอม ฟักหอมนะคะ เราจะหั่นเป็นชิ้นพอดีคำค่ะ น่าจะใช้ สักครึ่งหัวพอค่ะ และอีกหัวหนึ่งจะเก็บเอาไว้นะ คิดว่าเมนูต่อไปจะทำเป็น ถ้าไม่ก็พวก ถ้าไม่ทำพวกตุ๋นนะคะ ก็จะทำเป็น ข้าวมันไก่ค่ะ หั่นเป็นชิ้นพอดีคำแบบนี้นะคะ เปลือกเขาจะค่อนข้างหนานะ แต่เขาจะมีความหอมสมชื่อเขานะคะ เพราะนั้นที่บ้านปู้จะกินเฉพาะ นะคะ ฟักหอมนะคะ ยกเว้นว่าบางบางช่วงบางทีจะหาฟักหอมไม่ได้ถึงไปกินไอ้ตัวฟักเขียวธรรมดาที่เป็นทรงรีนะคะ ดังนั้นจะไม่ค่อยหอมเท่าไหร่นะคะ สู้อันนี้ไม่ได้ หั่นเป็นชิ้นนะคะ แล้วก็แช่น้ำเอาไว้ค่ะ ใส่ไก่นะคะ ลงไปในหม้อเลยค่ะ พร้อมด้วยเครื่องแกงที่เราโขลกไว้นะคะ ใส่น้ำเปล่านิดนึงค่ะ เดี๋ยวเราจะไปคั่วนะคะ คั่วใส่น้ำปลาร้านะคะ นี่เป็นวิธีการทำแกงของปู้นะคะ เดี๋ยวนำไปตั้งไฟเลยค่ะ คั่วไปเรื่อยๆเลยนะคะ ให้ตัวปลาร้านะคะ กับพวกเครื่องแกงนะคะ ซึมเข้าไปในไก่นะคะ รู้สึกว่าจะใส่ไก่เยอะไปหน่อยนะคะ เน้นโปรตีน คั่วไปเรื่อยๆเลยค่ะ คั่วจนกระทั่งไก่สุกดีแล้วนะคะ ก็จะเติมน้ำเปล่าลงไปค่ะ ถึงจะเป็นแกงนะคะ แต่ว่าก็ไม่ต้องเยอะนะคะ เอาแค่พอท่วมไก่ก็พอค่ะ พอเดือดนะคะ ก็จะใส่ฟักลงไปค่ะ เดี๋ยวช้อนฟองออกก่อนนะคะ ชิมรสดูแล้วก็ปรุงรสอีกทีค่ะ เดี๋ยวจะใส่น้ำปลาร้านะคะ เข้าไปเพิ่ม แล้วก็น้ำปลาค่ะ ระวังอย่าให้เค็มมากนะคะ เพราะว่าในตัวที่เราตำเครื่องแกงเราก็มีส่วนผสมแล้วเราใส่เกลือลงไปตำด้วยอยู่แล้วนะคะ ก็จะมีความเค็มทั้งน้ำปลาร้าทั้งเกลือแล้วก็น้ำปลาค่ะ เดี๋ยวเราให้ฟักสุกนะ ต้มต่อประมาณ ห้า นาทีค่ะนะคะ ต้มต่อประมาณ ห้า นาทีจนฟักสุกแล้วนะคะ ก็จะใส่ใบแมงลักแล้วก็ใบมะกรูดฉีกค่ะ ก็เป็นอันว่าเสร็จพิธีนะคะ เรียบร้อย เดี๋ยวจะยกออกจากเตาได้เลยค่ะ เห็นไหมคะ น่ากินไหม?